สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็มาอยู่ในเวียงนะคะ ก็มาลงคลิปนี่แหละ ก็อยู่บ้านคุณครูของน้องหอมพองนะคะ บ้านคุณครูหอมพองก็ เอ่อ คือเขาติดติดเน็ตอะติด Wi-Fi Wi-Fi สายอะก็เลยยังดียังดีมากเลย เพราะว่าน้องทิพย์ก็ปกติน้องทิพย์ก็มาหาน้องหอมพองตรงนี้ประจำอยู่แล้ว ก็เลยได้มาลงคลิปที่นี่นะคะ ก็ไม่มีเน็ตที่บ้านก็มาลงคลิปที่บ้านคุณครูนี่แหละ ก็วันนี้น้องทิพย์ก็เลยมา เล่นเน็ตที่นี่แล้วก็มาหาหอมพองมาลงคลิปนี่แหละ ก็รอหอมพองไปเล่นเน็ตไปนะคะ วันนี้ก็มาเจอ น้องหอมพองคนสวยเรานะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ก็เหมือนบรรยากาศนี้ก็เหมือนแบบ เออสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนน้องทิพย์ก็มาหาหอมพองตลอดมาถ่ายคลิปมาพาไปกินข้าวพาไปนู่นมานี่เนาะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออก็เหมือน เหมือนเหมือนสมัยก่อนเหมือนเอ่อบรรยากาศก่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าเออเราลงเน็ตที่ไหนไม่ได้ เราก็ไม่รู้จักใครเนาะก็นอกจากคุณครูก็มาใช้เน็ตได้ทั้งวันทั้งวันนั่งเนั่งเล่นได้แบบทั้งวันทั้งวันได้นะคะ ก็เลยมาเหมือนแบบสมัยก่อน แต่ตอนนี้เราก็จะพากันไปกิน
ข้าว
กินข้าวนะคะ
ตอนเที่ยงนะ อันนี้คือไม่ใช่เที่ยงแล้วนะ เย็นแล้วนะ
เย็นละเออ ก็จะพากันไปกินนะคะ ก็ได้ความรู้สึกเก่าๆบรรยากาศเก่าๆเดิมๆขึ้นมานะคะ แต่ น้องหมวยเงินไม่อยู่นะคะ เราก็จะไปกันสองคนนะคะ ไปกิน ไปกินที่ไหนกันเอ่ย
ที่ประจำค่ะ
ที่ประจำ ก็ไม่รู้ว่าประจำตรงไหนนะ
<laughs> ที่ประจำที่ไหน <laughs> เพราะว่าประจำเยอะมาก
ประจำเยอะว่ะ ค่ะ ก็ ก็ได้มาลงคลิปที่นี่ก็ดีมากเลย เพราะว่าคุณครูก็ใจดีมาก ก็คุณครูก็บอกว่ามาตลอดได้เนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็มันจำเป็นจริง ๆ ก็เลยต้องมาหาหอมพอแล้วก็ จะมาลงคลิป
ไปเก็บของ
ไปเก็บของ หอมพอจะมาที่นี่อีกไหม
มานะ
ไม่มาแล้วเหรอ
น้องหมวยเงินไม่มา
เอา ไม่เอาอย่างก็
ทำไกลๆ
เออ
เกา
เอาไปทั้งสองคันเนาะ
เอาคันหนึ่งได้มาเอาโผ
เออเดี๋ยวก็กลับมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยกำผัดเกาโคดีก้าไหน
อ๋อมาเอาสังเกตมาไกลอ่ะ
เอากระล่ำเอากระบล่ำเหรอ
อ๋อ เอาคู่ยัง
อันนี้ดูทรงคู่ไหม
โอเคโอเค ไปค่ะพี่ๆทุกคน เตรียมพร้อมไปกินข้าวกัน ไปกินอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปกินนานแล้ว ก็มาที่นี่ก็ต้องพาหอมพองไปกินข้าว วันนี้หอมพองก็ไม่มีเพื่อนด้วยนะคะ เอ่อเหมยเงินไม่มา แกก็ จะมีน้องทิพย์ไปกินข้าวร่วมด้วยนะคะ ปกติเขาสองคนก็ไปกินร่วมกันเนาะ วันนี้ก็มีน้องทิพย์มาด้วยก็ กินร่วมกันนะคะ ไป เจ๊ไปอ่ะ โอ้ย ตอนนี้เขาใส่รองเท้าใหม่เลยนะ
ซื้อมานานแล้วยังไม่ได้ใส่
ฝน ฝนตกนะคะ ยังยังอยากจะซูรองเท้าสีขาวๆออกมาด้วย เออเออเขาสีน้ำเจอ เอาก็สีน้ำเจอก็ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ มาที่ร้านเดิมๆ แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปมากเลย เอาเขาเสียน้ำเจอป้อยนะ
อ่ะ
เอาพี่ถ้าใส่ผักอ่ะ ใส่ผักอ่ะ ใส่ถั่วงอกลายๆก็แล้ว เอาถั่วงอกลายๆก็แล้วพี่ โอเค ไป ถั่วพูดน้ำมีอ่ะ ฮะ มีอ่ะ เอาเจออยากก็
เอาก็
ขอลอซองอ่ะ เออเอาขอลอซองมัน ตัวพูดน้ำบอกว่าที่ไหนมันขายตัวพูดน้ำสปอกเอ้
น้องใส่ยังกล้องเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ มาถึงร้านแต่ร้านเขาตกตกแต่งใหม่เนาะ ขอบองกินอะไรอ่ะ
เขาเชียร์น้ำเจอ
<laughs> เสียน้ำเจอ เขาเสียน้ำเจอก็เป็นเครือนี้ นี่ ก็จะเป็นข้าวเส้นแล้วก็ น้ำเชอะน้ำเชอะอืมนั่นแหละ เครื่องปรุงมันเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงพี่เขาทำให้นะ
มืดมันหันเลย
อันนี้เนี่ยมะแขวนใช่ไหม
อืมใช่อ่ะ
มะแขวนแล้วก็พริกพริกขั่ว อันนี้อะไร
งา
งา อันนี้คือถั่วเน่า ถั่วเน่าต้องเยอะๆหน่อย แล้วก็พริก พริกอะไรเขาเรียกว่าพริกอะไรพริกป่น
ตำนะ
พริกตำพริกป่นเนาะ แล้วก็ผัก ผักชีผักหอม น้ำอะไร น้ำมะเขือเทศเนาะ
อืม
ก็น้ำมะขามด้วย เสร็จ ประมาณนี้เขาเซน้ำเจอ หนาวๆนี้เราต้องกินนี่เนาะ
อ๋อ
ถั่วงอกก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม <laughs> ก็ตอนนี้คือ วิธีการกินข้าวของน้องทิพย์คือ เปลี่ยนเปลี่ยนไปมากนะคะ คือกินแบบเหมือนเมื่อก่อนกินเยอะๆไม่ได้แล้วนะ คือของเหลือก็ไม่อาจจะเก็บกินได้แล้วนะ ตอนนี้อมพอง จริง พี่ไม่กินได้แล้ว ตอนนี้คือ กินจานเดียวก็คือเวลาก็นานแสนนานเคี้ยวมันยากมากนะคะ ตอนนี้อมพองสั่งอะไรบ้าง
ส้มตำ
โอ้ส้มตำพี่กินไม่ได้เลยเหรอ
ส้มตำกับปลาเนี่ย
กินได้แต่น้ำอย่างเดียวอะน้ำ
เอาให้ให้น้องพองเคี้ยวๆแล้วก็ป้อน
<laughs> เอาแบบนั้นเลยใช่ไหม
เป็นช้างแถมช้างเหรอ
ไม่อะ ถ้าชอบพริกก็ใส่เยอะๆ ถ้าชอบอีกก็
อื เจ้า
มาค่ะ อันนี้ แหวนมาเราใช้ของใหม่ก็เยอะ
ใช่
กระเป๋า
เปิด
ใช่ไหม
ก็ยังอันมองมันนั่นเป็นสีนั้นยาสีเลย
ปกติสั่งสีเหลือง แต่สีเหลืองมันหมดก็เลยต้องได้สีดำเออสีเหลืองมันเหมือนของเธออ่ะอันสีเหลืองๆอันเป็นถังนั่นอ่ะสวยมากเลย
อ๋อสีดำ อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ เนาะ
มันมันมีมันมีเส้นขอบสีดำแล้วก็สีเหลืองแบบเนี้ย
อืม
มันสวยแต่อันนั้นมันมันหมดไง
กระซังก็ว่าอันเป็นอันเป็นไร่สวนไง
ไม่ก็ แฟนคลับส่งมาให้นั่นแหละ
อ๋อ
เขาน่าจะสั่งออนไลน์มาให้ มันหมดค่ะ ก็เลยต้องเอาอันนี้
อันนี้ก็ชี้เอานี่นะ
อืม โอ้ยหนาวมากเลยเนาะวันนี้เนาะ หนาวไหม ฝนตกติดกันมาสามวันหนาวขึ้นมาเลย
หนาว เผ็ด
หน้าร้อนก็ไม่ใช่แล้วเนาะมันเป็นหน้าหน้าหนาวเลยเนาะ อืม กินอันนี้ กินแบบ เห็นสั่งไปว่าไม่ต้องใส่แม่ค้าก็ได้ อันของชอบก็กินไม่ได้เลย
ส้มตำ
แต่เอ็นไก่ยังเลย
อ๋อ
<laughs> อย่าทำแบบนั้นเลย
กินไม่ได้ไง
อืม แซ่บมากเลยแซ่บเหมือนเดิม
อุ้ย
ไม่ได้มากินที่นี่นะ มาก
มาทุกวันเนาะ
ไม่ได้เข้ามาในตัวเมืองไง อยู่แต่บ้าน ตอนนี้คือต้องเข้ามาเล่นเน็ตที่แบบ หอมพองอ่ะ ประจำแล้วฝนตกก็ต้องมา
มาทุกวัน เมื่อวานก็ฝนตกก็มา
อืม ขยันช่วงนี้ขยัน
ขยันหน่อยไม่มีตังค์ใช้
<laughs> ช่วงนี้ขยันหน่อย อืมคือใจของหมู
กบกบเกี่ยวเลยหน้า
เนี่ย นานเกินก็เดี๋ยวมันนานเกิน
อืม หน้ามันอันไหนไม่เป็นไฟมันจะเหนียวลง
อืม กินแล้วจะเป็นแบบนี้ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว มาค่ะวิธีทุกคนกินข้าวเส้นน้ำเชื่อน้ำซื้อน้ำเชื้อ
โอเค
ใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้
น้ำเจอน้ำเจอ
มันใช้น้ำเจอ
อืม
ตักอยากหอม เยอะเลย เย็น หอมตายอยู่ แบบไหนนะพี่
ใส่เนี่ยเนี่ย
มันกัดอ่ะพี่
กะ chiên đá ở vô là nó cái được
อืม เป็นทางไงเจี๊ยบเจี๊ยบกับเจี๊ยบสุดแสบ
ใช่ไหม
อืม มันเป็นอะไรอยู่มันติดเขียวอ่ะ
ฮะ
มันอยาก
เนี่ยขิงขิงโพนนะลูกเนาะทางนี้ชื่อ
กินส้มตำไม่ต้องดูหรอกต้องกินอย่างเดียว
ไอ้สีทาโดดให้พ้นเนี่ยโดดใส่จื่ออ่ะ
<laughs> กินยั่วอยู่ กินเขียวติดไปแค่น่ะ ไหลเสียเลย
เบี่ยงมากออกเลย
ฮะ
เบี่ยงมากออกเลย
เนี่ย น้องมันหนีเขาหลุดได้
มันที่แข็งใจเด็กมันแต่แต่ว่าเขียวมันเจ็บวะ มันดึงกันไปเสียงบ้านเหนือ ว่ากาแพงไหมมันเจ็บน้องเสียงอ่ะ เมื่อไก่ก็สันเขียวกันไปจู้ต่อยกันก็เจ็บโอ้ยอะ กลางมันละพี่น้อง
จ้ะ
ใช่ยังไงก็กลางว่าหรอ
กลางที่เนี่ย
อืม กูป้องที่ในเจ้าไปทุกหน่อยพี่น้อง
แต่กินในเต้าไว้เป็นผ้าตูแล้วเจ้าเนี่ยผ้าตูสองเจ้าเนี่ยเอาวะ
ตัวบนตัวเอาเนาะ พยางของป้าสักกูเอ้ย
จ่องปะ
แต่คนมันแก่ไปหามันแก่ไปแต่เจ้าก็ใส่มันกลางห้องอยู่นั่นจับอืม
เจ้าน้อง
อืม
ขอกินกับน้องหอมพร้อมไปก่อนนะคะ จะกินช้านิดหน่อย
ถ้าเพชรจะมีอะไรเบี้ยเนี่ย
ปกติก็โอเคโอเคค่ะพี่ๆทุกคนเราก็กินอิ่มแล้ว
แต่
น้องทิพย์กินส้มตำไม่ได้เลยนะมันเคี้ยวไม่ได้ไม่ได้กินเลยกินได้แต่น้ำ ก็ ไปแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะฝนตกฝนตก
ไม่ได้เลี้ยงนางเอกนานแล้ว ฝนตกเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
<laughs> จะไปได้ยังไงเนี่ยไป โอ้ฝนตกฝนตก ว่าฝนตกกะเหรอ ฝนตกนะคะพี่ทุกคนเมื่อตอนเรามาฝนไม่ตกตอนนี้ยังฝนตกอีก ไปแล้วฝนตกก็ต้องไป ไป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 
อ่ะไปย่างยอของผมก็
โอเคค่ะพี่พี่ทุกคนวันนี้น้องติ๊กก็กลับมาถึงที่ นี่แล้วคือตอนออกไปอ่ะเราก็รู้ว่าฝนมันตกอยู่ใช่ไหมคะแต่ <laughs> แต่เราไม่ได้เอาพยางไปตอนนี้ก็คือเปียกฝนหมดเลยตอนนี้ยิ่งยิ่ง ยิ่งเอ่อยิ่งเย็นยิ่งฝนตกแฉะแฉะแฉะเนาะ ก็ไปกินข้าวมาแล้วเดี๋ยวก็รออีกนิดนึงก็จะกลับไปพร้อมๆกันนะคะพี่ทุกคน คือสองสามวันที่ฝนตกใช่ไหมคะ อากาศมันก็หนาวมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน อากาศมันหนาวมาก ก็ไม่รู้ว่า เอ่อจะฝนตกนาน เท่าไหร่เนาะนานกี่วันนะคะน้องทิพย์ก็ไม่ไม่แน่ใจจริงๆนะคะตอนนี้น้องทิพย์เมื่อกี้เอาเสื้ออีกผืนหนึ่งตอนนี้หอมพอง พกเสื้อมาด้วยน้องทิพย์ว่าดีใจมากก็เลยเอาเสื้อหอมพองมาใส่ก่อนนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็มาลงคลิปที่ไหนก็มาลงคลิปที่บ้านคุณครูนี่แหละ เรามาลงที่นี่ทุกวันเลยคุณครูก็จะดี เลขมาก็รู้สถานการณ์ในตอนนี้นะคะก็แบบว่าใครๆเขาก็เน็ตมีปัญหาทุกทุกคนนะคะอย่างเช่นน้องที่มี Wi-Fi ทั้งสองอย่างเลยสองของสองเครือข่ายเลยก็ยังใช้ไม่ได้เลยสักอันนะคะมันใช้ได้แต่ Wi-Fi Wi-Fi สายนะคะ Wi-Fi สายอย่างเดียว นั่นแหละ ก็เลย Wi-Fi กล่องก็เลยใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเข้ามาในตัวเมืองนะคะฝนตกก็ น้องทิพย์ก็ห่างหายจากการลงคลิปมานานนะคะน้องทิพย์ก็เลยต้อง เอ่อฝนตกก็ต้องลุยต้องลุยเข้ามาเข้ามาในเมืองนะคะ เพื่อที่มาลงคลิปนะคะปกติถ้าฝนตกถ้าเรามีคลิปลงอยู่เราก็อยู่ที่บ้านเราก็ลงได้เนาะตอนนี้คือ เน็ตก็เน็ตก็ถูกตัด Wi-Fi กล่องก็ถูกตัดนะคะมี Wi-Fi อย่างเดียวก็คือเป็น Wi-Fi สาย Wi-Fi สายอย่างเดียวนะคะพี่ทุกคน ตอนนั้นตอนนี้คือ ตอนตอนนี้คือ ภาวนาว่าไม่ให้เอ่อภาวนาว่าไม่ให้เขา ไม่ให้เขาปิด Wi-Fi สายนี้นะถ้าปิด Wi-Fi สายนี้คือทั่วประเทศไม่มี Wi-Fi ไม่มีเน็ตไม่มีอะไรใช้เลย นะคะ โอเคค่ะพี่ทุกคนวันนี้ก็ มาบรรยากาศเดิมๆเนาะมาพามาหาน้องหอมพองมาเล่นกับน้องหอมพองแล้วก็พาน้องหอมพองไป ไปกินข้าวมาแล้วนะคะปกติตอนแรกๆตอนที่น้องทิพย์ทำคลิปแรกๆพี่ทุกคนก็จะเห็นนะคะปกติน้องทิพย์ก็หอมพองก็ ตัดเย็บผ้าที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็น้องทิพย์ก็มาหาหอมพองตลอดเลยแล้วก็มานั่งเล่นจนน้องหอมพองกลับบ้านเนี่ยแบบเนี้ยน้องทิพย์ว่าเคยถ่ายได้อยู่เนาะแต่ก็ปกติทุกวันเลยนะคะตอนนั้นอะแต่ตอนนี้คือต้องมาเล่นที่นี่ทุกวันนะคะถึงจะได้ใช้เน็ตดีเนาะ โอเคค่ะพี่ๆทุกคนถ้าใครชอบคลิปยังคิดถึงพวกเราสองคนอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย